รูปแบบการ เขียนนะครับบทที่1นะฮะของรายงานวิจัยนะครับ ในกระบวนขั้นต้นของการทำวิจัยเนี่ยก็จะเริ่มต้นที่บทที่1นะครับ ในโครงสร้างของบทที่1เนี่ยครับนะครับหรือที่เรียกว่าบทนำเนี่ยนะครับ แล้วก็จะมี หน้าแรกที่จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็จะมีชื่อบทนะครับบทที่1นะครับแล้วก็ บทนำลงมาข้างล่างนะครับ ก็จะมี 1.1 เป็นภูมิหลังนะในส่วนที่เป็นภูมิหลังเนี่ยนะครับเราก็ต้องใส่ที่มาที่ไปของ เนื้อหาเรื่องราวที่เรา ต้องการที่จะทำนะว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงมี background อะไรยังไงบ้างนะฮะวิธีการเขียนในส่วนนี้นะครับก็จะเริ่มต้นจากการเขียนอะไรที่มันเป็นภาพกว้างก่อนนะฮะแล้วค่อยๆเจาะลึกลงมาเรื่อยๆนะครับลักษณะของการเขียนก็จะเป็นแบบคล้ายๆเป็นสามเหลี่ยมหัวกลับนะครับสามเหลี่ยมหัวกลับนะครับ จะเริ่มจากกว้างแล้วลงลึกลงมาเรื่อยๆมาถึงกรณีที่เราสนใจที่จะศึกษา นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะต้องบอกถึงนะเริ่มย่อหน้าใหม่ว่าสาเหตุที่เราต้องการที่จะศึกษาในเรื่องนี้ นะครับ เราต้องการศึกษาในประเด็นไหนนะครับมันมีความสำคัญยังไงนะครับ แล้วก็มันมีความน่าสนใจยังไงนะครับก็เขียนอธิบายเพิ่มเติมนะครับ พอเราศึกษาไปแล้วเนี่ยเราจะทำให้เรามีความรู้ในเรื่องอะไรนะครับมีประโยชน์ต่อวงการวิชาการหรือประโยชน์ต่อการ พัฒนาในเชิงนโยบายอะไรไหมนะครับก็เขียนเป็น เพื่อที่จะทำให้เกิดความรู้เพิ่มขึ้นเกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็คือส่วนที่เราจำเป็นจะต้องมีในส่วนที่เป็นบทที่1บทนำนะครับ หลังจากนั้นหัวข้อที่2ก็จะเป็นวัตถุประสงค์ของการวิจัยนะครับ วัตถุประสงค์การวิจัยก็มักจะ อาจจะมี2หรือ3ข้อก็ได้นะแล้วแต่เราจะออกแบบนะครับ การเริ่มต้นของหัวข้อวิจัยก็ เริ่มต้นจากลำดับเป็นข้อนะเช่นเพื่อให้เกิดความเข้าใจเกี่ยวกับอะไรติดๆนะครับ2เพื่อศึกษาความสัมพันธ์ของอะไรกับอะไรนะครับ หรือ3เพื่อศึกษาผลกระทบอะไรกับอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่คือตัวอย่างการ เขียนวัตถุประสงค์การวิจัยนะครับ ต่อมานะครับ ถ้าเป็นการวิจัยในเชิงปริมาณเนี่ยนะครับเราจำเป็นจะต้องมีการตั้งสมมติฐานการวิจัยด้วยนะครับ สมมติฐานการวิจัยก็จะสอดคล้องกับตัววัตถุประสงค์นะ เช่น เกี่ยวกับศึกษาความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ เราก็เขียนว่ามัน นำไปสู่การความเข้าใจอย่างไรบ้างอะไรเงี้ยนะครับถ้าเรามีความเชื่อว่าการมีส่วนร่วม นำไปสู่การส่งเสริมหรือพัฒนาประชาธิปไตยอย่างเงี้ยนะครับเราก็เขียนนะเป็นสมมติฐานของเราได้นะครับ ศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างการมีส่วนร่วมกับการพัฒนาประชาธิปไตยว่ามันมีความสัมพันธ์กันหรือไม่อย่างเงี้ยนะครับ ศึกษาผลกระทบนะของการมีส่วนร่วมต่อประชาธิปไตยอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เป็นข้อที่3นะครับ หัวข้อต่อมาก็คือ ขอบเขตของการศึกษานะครับ แล้วก็มีขอบเขตทางด้านเนื้อหางานวิจัยนี้มีเนื้อหาของการศึกษาเกี่ยวกับอะไรนะครับ ก็อธิบายมาประมาณสัก 2-3 บรรทัดนะครับ ขอบเขตด้านพื้นที่นะครับ งานวิจัยนี้มีขอบเขตการศึกษาในพื้นที่ไหน เช่นหมู่บ้าน อะไรตำบลอะไร อำเภออะไรจังหวัดอะไรนะครับ ก็ใส่รายละเอียดให้มันเฉพาะเจาะจงนะครับ 3 ขอบเขตด้านระยะเวลาในการเก็บข้อมูลนะครับ งานวิจัยนี้มีขอบเขตด้านเวลาในการเก็บข้อมูลตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะครับ เดือนอะไรปีอะไรจนถึงวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรปีอะไร รวมระยะเวลานะครับ เป็นกี่เดือนและกี่วันนะฮะโดยปกติแล้วเนี่ยระยะเวลาการเก็บข้อมูลเนี่ยก็ไม่น่าจะเกิน2เดือนนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันที่4ขอบเขตด้านตัวแปรที่ใช้นะฮะ ถ้าเป็นงานวิจัยเชิงคุณภาพก็อาจจะไม่มีหัวข้อนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นงานวิจัยเชิงปริมาณเนี่ยนะจำเป็นจะต้องใส่ตัวแปรอิสระได้แก่อะไรบ้างนะซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็น ข้อมูล ที่เป็นข้อมูลทั่วไปของผู้ กรอกแบบสอบถาม เช่นอายุอาชีพสถานภาพระดับการศึกษาเป็นต้นนะครับ ตัวแปรตามนะครับได้แก่อะไรบ้างนะฮะก็คือสิ่งที่เราจะต้องการศึกษานั่นเองนะฮะ ขอบเขตด้านที่5คือขอบเขตด้านประชากรและกลุ่มตัวอย่าง อันนี้คือกรณีของ เชิงปริมาณเนี่ยก็จะมีประชากรทั้งหมดเท่าไหร่นะครับกลุ่มตัวอย่างได้แก่ใครได้มาจากคำนวณโดยใช้สูตรอะไร ก็จะต้องมีการแสดงคำนวณสูตรตัวอย่างข้างล่างนี้ด้วยนะครับ แต่ถ้าเป็นการวิจัยเชิงคุณภาพนะครับ ในส่วนตัวนี้เราจะใช้ว่าเป็นผู้ให้ข้อมูลแทนนะครับว่า หรือว่าภาษาอังกฤษเขาว่า key informant หรือ informant นะครับได้แก่ใครบ้างนะครับ ในส่วนตัวนี้เราอาจจะไม่ได้ใส่ชื่อนามสกุลของเขา เราอาจจะใส่ชื่อเป็นตำแหน่งนะเช่นผู้ใหญ่บ้านกำนันหรือว่าตัวแทนอสมอย่างเงี้ยนะครับก็แล้วแต่นะครับ ก็ใส่ไปว่า มีใครบ้างนะครับแล้วมีจำนวนทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ ต่อมาก็จะเป็นกรอบแนวคิดในการวิจัยนะครับงานวิจัยเราก็ต้องไปรีวิวงานต่างๆนะที่เกี่ยวข้องกับหัวข้อที่เราศึกษา แล้วก็มาสรุปรวมนะมาสังเคราะห์เป็นกรอบที่เราใช้ในงานวิจัยของเราเองนะครับ ต้องแสดงถึงตัวแปรอิสระนะครับ ตัวแปรตามที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็มีลูกศรชี้ไปที่ตัวแปรตามนะถึงความสัมพันธ์เชิงเหตุผลนะครับ แล้วก็อ้างอิงไว้ด้วยนะครับว่างานวิจัยที่เราจะใช้ในงานวิจัยของเราเนี่ยได้ประยุกต์ใช้กรอบแนวคิดของใครนะครับ โดยมีองค์ประกอบตามแผนภาพดังต่อไปนี้นะครับ องค์ประกอบต่อไปก็คือนิยามศัพท์เฉพาะนะครับ ถ้าเราเป็นเรื่องที่มี ศัพท์เฉพาะที่ต้องอธิบายเฉพาะเราก็ใส่เพิ่มเป็นข้อเป็นข้อนะครับ และสุดท้ายก็คือการเขียนเอกสารอ้างอิง จากเนื้อหานะครับ ที่เราเอามาใส่ในส่วนที่เป็นภูมิหลังเนี่ยนะครับ เราจะต้องมีการรีวิวงานต่างๆเนี่ยครับมีการอ้างอิงในเนื้อหา แล้วเราก็ต้องเขียนเอกสารอ้างอิง ในตอนท้ายด้วยนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เราจะมักจะลืมก็คือเราอย่าลืมใส่เลขหน้าด้วยนะครับ ซึ่งเป็นการง่ายต่อผู้อ่านหรือ reader นะครับในการตรวจงานของเราว่า เรามีจำนวนหน้าทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ส่วนที่ ถ้ามีการคอมเมนต์ให้แก้ไขก็จะได้บอกชี้ให้ชัดว่ามันอยู่ที่หน้าที่เท่าไหร่ย่อหน้าเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นเลขหน้าก็อย่าลืมใส่ เลขหน้าลงไปด้วยนะครับ อันนี้ก็คือตัวโครงสร้างของการเขียนบทที่1นะครับ